สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องของคลิป Channel
มื้อนี้สิพาเด็กน้อยไปย่างเล่นพี่น้อง ย่างผ่านสวนครัวมาเบิ่งผัก ผักชีจีนพี่น้อง ผักชีจีนงามงาม ผักแป้น ผักหอมบัว ผักใส่สตรอเบอรี่ พริก
ต้นสตรอเบอรี่
ต้นสตรอเบอรี่บ่ได้เอามาปลูกลูกปะ
เอาไปหยังอ่ะ เอาต้นสตรอเบอรี่
บ่ไปเบิ่งข้าวโพดแม่บีปลูกไว้ อย่างสวย ไปพุ้น <laughs> ไปเบิ่ง อ้อยมาพอดี อ้อยมาพอดีเลยค่ะ อ้อยมาพอดีเลย เด็กๆ ก็ถูกใจ ไปเปิดน้ำให้แม่ลาบ คนเก่งเร็วๆ ไม่เคยหลอกใครให้เป็นกระบือ บ่กินมาจากทง อุ๊ย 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 เป็นได เป็นได <laughs> ชีวิตเด็กน้อย ปะ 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 ไปย่าง
แม่ น้ำมันจานที่ละ น้ำลายเยอะน้ำอาย
ไปเล่น พี่ไปเล่นแป๊บว่าซั่น จามคือคนเลยเตะ มึง ส่งกะส่งพ่อพี่น้อง โอ้ย ลมแฮง โอ้ย ลม ลมแฮง ลมแฮง ลมแฮงคักหลายพี่น้อง งัวกำลังเข้าคอก งัวกำลังเข้าคอกเป็นแถวแถว ตกข่าวแรงมา มาย่างเล่นคือเก่าล่ะพี่น้อง ย่างไปเบิ่งผุ้นที่พะยี่กุ้มผุ้นไป ย่างไปรอเบิ่งว่ามีอันนั้นบ่ ไปย่างไปรอเบิ่ง มีบักขามหล่นบ่ไป พี่มีจะขวบแล้ว
5 ขวบ
บอก FC ดู
5 ขวบ
หันมาบอกดีๆ5 ขวบแล้วจ้า
5 ขวบ
พี่มี5 ขวบแล้วเด้อพี่น้อง เว้าก็เริ่มจะหู้เลี้ยงแล้ว
ขวบ 6 ขวบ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 10 ขวบ
แต่ดื้อดื้อเถียงกับเถียงดี
แต่ทุกคนดื้อให้
ตัดผมดื้อให้โอ้ยเบิ่งลมแห้งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งผมพี่มีปิวกระจุยกระจายเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ ผมพี่มีอะปิวกระจุยกระจายเลยจ้า
แม่ภาพจะไม่เคยสีโกงมาเพื่อนกับพี่ขึ้น
หนาว หนาวเตะ
ขึ้นมาขึ้นมายุขึ้นขึ้นมายุขึ้น
คิดมันอยู่เพื่อน
หัว
เย็นสบายดีบ่มาอยู่ทงยังเนี่ย
แต่นี่ก็เบาก็กันนี่เนี่ย
แต่นี่กระเบาคือกันนะเนี่ย
แต่นี่ก็เบา
บ่ได้เอาฟอยมากวดเนาะทีม บ่ได้เอาฟอยมากวดถนน
ไม่ใช่แล้วก็เป็นขายแล้ว
ถนนไม่สะอาด
ไม่ใช่แล้วก็เป็นขายแล้ว
จ้า ถนนสกปรกมากเลยจ้ะ ลมเย็นเย็นพี่น้องมึง กกไม้ลมแห้งบ่แห้งมึงกกไม้เลยค่ะมึงต้นไม้ต้นยูคาลูไปน้ำล้มหลด เย็นอากาศเย็น ยามเช้า แต่ว่า บายบายมาห่อนพี่น้องเอ้ยห่อน จะสิห่อนจังได ที่เพิ่นถมไหม ไปเล่นที่เพิ่นถมไหม เพิ่นสิปรับหน้าดินมันสิขึ้นได้บ่ ไปไปเนี่ยเอ้า ไปเฮ็ดหยังน่ะลูก หึ
พี่ต้น
อุ้ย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 ขึ้นมาขึ้นมา เอาห้อยรถผู้ใดเนี่ย นี่ห้อยหยัง ห้อยรถไผ ห้อยรถอีหยัง ห้อยรถไถนาแต่ แม่นรถแม่นรถไถนา ไปหยังน้อ เอาเพิ่นเสาปล่อยแล้วยาย พูนพี่น้องนั่งเล่นนี่ นี่แหละชีวิต เล็กน้อยบ้านนอกบ่มีหยังเด้อพี่น้อง นอกจาก เล่นคน เรียนมาแล้วเรียนมาแล้ว เรียนมาแล้ว เรียนมาละ ดึงกางเกงขึ้นดีๆดู คนสวย ใส่เสื้อสีฟ้าอย่างดี
ขาม
นั่นดินั่นดิเก็บนั่นนั่นแม่เห็นแล้วหน่วยหนึ่ง
จะปักขามเอา
มันบ่เน่าดอกเก็บมาเบิ่งมันเน่าอีหลีบ่
นี่เอาพอ
เน่าวะนี่บ่เน่าเอา โอ้ยคือมืดแท้แสงบ่ได้ มืด เปรี้ยววะ <laughs> ดูนะ
จะพาผู้ใดเปรี้ยวคนนั้นแพ้เด้อ
ผู้ใด
กินแล้วค่ะ
ผู้ใดเฮ็ดหนาเปรี้ยวผู้นั้นแพ้ <laughs> ผู้ใดเฮ็ดหนาสิละแพ้บ่
แต่เย็นอ่ะไม่สีแล้วคนนั้นแพ้จังหยำเบิ้ง
มาหันหน้าใส่กัน โอ้ยมืด มาหางพี่ลูก มืด น้องพี่มายุดจะขวบจ้า
5 ขวบจ้า
อยู่อนุบาลใด
ประมาณ2
อนุบาล2เลยจ้า ติดตามชีวิตน้องพิมพ์ตั้งแต่น้อยๆอายุเท่าไหร่ก็3 ขวบ 3 ขวบตอนนี้5 ขวบ2 ปีแล้วจ้าที่ติดตามชีวิตน้องพิมพ์มานี่กะฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องกดติดตามให้หลายๆเนี่ยจ้าติดไทยคลิปมีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเพราะว่าเด็กน้อยก็อันนี้เนาะจ้าเด็กน้อยก็เว้ากับบัทันได้ชัดปานใด5 ขวบบัทันได้หูเลี้ยงลุ่มดุมดอนดอนมื้อนี้มานั่งเล่นอยู่ที่พะเยกุ้มเมืองข้างหลังข้างหลังก็เป็นวัดเด้อพี่น้องเม้นอันนี้เม้นบ้านหมู่บ้านจ้ะข้างหลังก็เป็นวัด ข้างหน้าก็เป็นบ้าน ข้างหลังก็เป็นวัดเด้อจ้า
นั่นเดี๋ยวแหละเฮา
แม่นพาพี่มีมานั่งเล่นโฮมโฮมมะขามนั่งเล่นเย็นเย็นสบาย ไปเก็บมะขามมาอีกไปลูกไปไปเก็บมาอีก แม่กินเบอแล้ว แม่ผสมมาอีหลาสม
ว่าสม
แม่ผสมอีหลาสม
บอกว่าสม
ผสม
มันเป็นไร
ขายถิ่มเฮียง
ไหนแม่
<laughs> เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลย
เอาแม่กินไปนี่หนัง
แม่กับพาอีหลามานั่งเล่น
เนี่ยพากินเบิดในหนังอ่ะ
เอากินเบิดจังไหนลูกก็กินอีหลาก็ไปเก็บอันนั้นอย่าไปเอาไปเก็บไม่ไปลูกไป
หนังอ่ะ
ไปหาเก็บไม่ไป มันบ่เอาอันนั้น มันบ่แม่นมันบ่นี่ดอก พุ่นผู้ใดมาอยู่พะยี่ออด ลมเย็นเย็น พุ่นพูนพูนพูนโตดโปดอยู่ข้างหน้านั่น หน่วยโตดโปดอยู่ข้างหน้าข้างหน้าหนูนั่น หน่วยอยู่ข้างหน้าหนูแม่ลูกเอามา คิดถึงรักหักคุณแม่คณะรู้จักข้างหน้าไหม นู่น มองไป เหยียบเหยียบ เออ เหยียบโคตร ร่องมะขาม กินได้ อร่อยจวดจวดคนว่าไม่มีตก หวงท้อง มันนี่บ่มีสาลาหยังพี่น้อง พาเด็กหน่อยมานั่งเล่นชมวิว กินมะขามส้ม
ถ้าไม่ได้สมมันแพ้
โอ้แม่ไม่ได้สม
ไม่สม
<laughs> ผู้ใดสมอ๋อผู้ใดสม พี่ด่าว่าแมนบ่สม
ที่สม
มานั่งเว้ากันพี่น้อง ปูนงัวพวกนี้ งัวพวกนี้กลุ่มไม้
อันนี้ขามสม
ขามส้มหรือขามหวาน
นี่ขามหวาน แม่พาพูดตาหลายได้บ่ แม่พาพูดตาหลายได้บ่แล้วก็เย็ดตาหลายได้บ่
คิดจังไหน
ไหนจังไหนแม่เขาก็เย็ดตามแล้วเราพูดจังไหนแม่พาก็พูดตามแค่ว่า
โอเค
ฮะ แม่
นางบอกว่าให้เฮ็ดอันนี้ให้เฮ็ดตามแม่ อิหยังก็เขาเอิ้นมิชลิงนี่หยังก็เขาเอิ้นนี่หยังก็เขาเอิ้นนี่หยัง
เฮ็ดตามแล้วก็พูดตาม
เฮ็ดตามแล้วก็พูดตามเฮ็ดตามก็พูดตาม แม่พาอีหลาไปเที่ยวอีหลาพูดตาม แม่พาอีหลาไปเที่ยว
นะคะนี่แหละไปเที่ยว
อีหลาสิไปบ่ลูก
อยากจะไปบ่ดู
ผ่อนคำ
คำ
พอแข่ง
ขาแข้ง
เอาเว้าเบิ้งมาที่นี่ว่าเจ้าของเว้าเบิ้ง นี่มาเถอะนะ ลมเย็นดีปะ
ลมเย็นดีบ่
มานั่งเล่นสองคน
ไม่ยังเล่นสองคน
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
มีไงกับหลานมานั่งเล่นรับลมพี่น้อง
มีอะไรหลังมันนั่งเล่นกับพี่น้อง
อ่ะเนี่ยน้ำโตเบิ้ง
สวัสดีน้ำโตเบิ้ง
เอาอีหลาบ่ต้องพูดตามแม่อีหลาเมียอีหลาก็บอกว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิชยวดีกินนารีเนาะอีหลาก็เนี่ยน้ำโตเอาลองเนี่ยน้ำโตกับเอซีบ้าง
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
หนูชื่อเด็กหญิงพิชยวดีกินนารีค่ะ
อยู่
อยู่ชั้นอนุบาล2ค่ะ
โรงเรียน
โรงเรียนสามัคคีธรรมอำนวย
อายุ
5 ขวบค่ะ
ติวดิวพ่อชื่อ
พ่อไพ
ไม่ใช่
พ่อใด
พ่อสัมพันธ์
พ่อสัมพันธ์กินนารี
แม่ชื่อ
นุจราจติชา
ยายชื่อ
แม่ดาบ
ตาชื่อ
พ่อใด
แม่เลี้ยงชื่อ
แม่ภาพ
<laughs> อีกคนชื่อ
ใช่
ไม่ใช่กาบ
แม่กาบ
แม่เลี้ยง
แม่เลี้ยง
แม่เลี้ยง แม่เลี้ยงนี่เลี้ยงหยังแน่เลี้ยงหยังแน่แม่เลี้ยง
ขนม
เลี้ยงขนม
ขนมเส้น
ขนมเส้น
ก๋วยเตี๋ยว
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแซ่บบ่
แซ่บแล้วก็ไอติม
เลี้ยงไอติม แม่เลี้ยงเลี้ยงมาตั้งแต่อายุจะเท่าไหร่ตั้งแต่หนูอายุ
3 ขวบ
8 เดือน
8 เดือน
จนตอนนี้5 ขวบ
จนตอนนี้5 ขวบ
แม่ภาพเลี้ยงมา
แม่ภาพเลี้ยงมา
ตอนนี้5 ขวบแล้วจ้า
นี่5 ขวบแล้วจ้า
ผู้ใดส่งเงินไม่กินขนม
นี่แกะ
เออบอก FC
นี่แกะ
เนี่ยแกส่งเงินมาให้กินขนมจ้า
นี่แกะซื้อมาให้กินขนมจ้า
สำหรับคลิปนี้กะพอสำนีกันเด้อพี่น้องมันยาวแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel นี้เลยค่ะ